สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับต้องอาจจะเสียงกล้องนิดนึงเพราะว่าผมมา ทำคลิปที่ บริษัทนะครับวันนี้เข้าออฟฟิศนะครับ วันนี้เข้าออฟฟิศนะครับ ก็ได้ติดพระนะครับ <laughs> เพื่อจะมา ทำคลิปนะครับมาเรียนรู้กันนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพระ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองหลวง ต้องบอกว่าที่ วิธีการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันคล้ายกับหลวงพ่อเงินนะครับต้องบอกว่าเป็นการหล่อโบราณนะครับ พระ หลวงพ่อเดิมชุดนี้นะครับจะสร้างก็ประมาณ 2470 ถึง 80 นะครับอันนี้ตามพวกหนังสือพระนะครับในเว็บต่างๆนะครับไม่มีบันทึกแน่นอนนะครับหลักฐานที่วัดนะครับไม่มีบันทึกแน่นอน มีแต่คำบอกเล่าของนักสะสมพระรุ่นเก่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองโบราณนะครับทองเหลืองผสมโทษทีนะทองเหลืองผสมนะครับ ทองเหลืองผสม บางองค์ก็จะมีในเรื่องของแก่วรรณะแก่เงินบางองค์ก็ แก่ทองครับประกายเงินประกายทองเขาบอกว่าประกายเงินเนี่ย เล่นหาราคาสูงอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็เท้าความในเรื่องของหล่อโบราณเนี่ยคือเป็นหล่อแบบ หลวงพ่อเงินเลยหล่อแบบเบ้าประกบนะครับถ้าหล่อแบบเบ้าประกบจะต้องมีตะเข็บถูกต้องไหมครับ หล่อแบบเบ้าประกบจะต้องมีตะเข็บนะครับ ก็แกะแม่พิมพ์นะครับสองหน้านะครับเบ้าประกบแล้วก็ แกะ หล่อหุ่นเทียนขึ้นมานะครับแล้วก็หล่อหุ่นเทียน นะ เนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของตะเข็บนะครับ แล้วก็แต่งหุ่นเทียน ลักษณะนี้เลยนะครับ นี่คือการหล่อโบราณพอได้หุ่นเทียนมาแล้วเนี่ยก็อย่างเหมือนเดิมนะครับพอได้หุ่นเทียนมาแล้วเราก็มาแต่งช่างเขาก็จะมาแต่งหุ่นเทียนนะครับถ้ามีการแต่งหุ่นเทียนช่างก็จะแต่งก่อนเช่นร่องรอยจีวรอย่างเงี้ยต้องมีการ แต่งร่องนะครับแต่งลวดลายหรือแม้กระทั่งลายตรงนี้นะครับอย่างองค์นี้นะครับต้องบอกว่า มีการแต่งลายที่หุ่นเทียนแล้วนะครับ แต่ถ้าหล่อเสร็จแล้วมีการแต่งอีกนะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือการแทงตะไบนะครับ ภาษาช่างเขาเรียกว่าแทงตะไบนะครับ ก็จะมาอย่างนี้มีการแต่งข้างนอกนะครับ ก็คือหล่อเสร็จแล้วนะครับ แต่ง นะฮะในเรื่องของ หลวงพ่อเงิน เอ้ยโทษทีครับหลวงพ่อเดิมนะครับแม่ติดหลวงพ่อเงินก็หลวงพ่อเดิมครับ จะแยกเป็น2พิมพ์นะครับ ก็พิมพ์ฐานสูงกับฐานเตี้ย เราก็จะแยกตรงในส่วนจุดนี้นะครับนี่จุดนี้นะครับ ฐานนี้ฐานสูงนะครับ ที่ผมให้ดูนี่คือพิมพ์ฐานสูงนะ นะครับ ส่วนฐานเตี้ยนะครับ จะไม่ค่อยมีเนื้อตรงนี้ออกล้นออกมานะครับ ฐานเตี้ย อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เวลาเขาแยกพิมพ์ก็จะแยกที่ใบหน้านะครับ ใบหน้าที่องค์พระนะครับ ใบหน้าองค์พระเนี่ยนะครับ อย่างพิมพ์ฐานสูงนี่ใบหน้าจะเป็นรูปไข่นะครับ จะยาวรูปไข่นะครับ จะยาวรูปไข่ใบหน้าจะยาวกว่านะครับ แล้วองค์พระก็จะสูงชะลูดกว่านะครับ นี่คือวิธีการแยกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือทำจากเนื้อทองเหลืองอย่างเดียวนะครับ ที่เห็นนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองอย่างเดียวนะครับ หล่อโบราณเบ้าประกบนะครับ แล้วก็ติดช่อ ผมต้องพูดถึงกรรมวิธีให้จบก่อน ติดช่อครับนี่ ร่องรอยการติดช่อ ถ้าเจอลักษณะนี้นะครับ ใช่เลยนะครับร่องรอยการติดช่อนะครับ ติดช่อเสร็จก็ เขาเรียกอะไรทาน้ำขี้งัวเข้าดินอ่อนดินแก่กรรมวิธีหล่อโบราณเลยครับ ลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็สำรอกหุ่นเทียนมาแล้วก็ทำการเท ได้เลิกก็เทน้ำทองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเทน้ำทองเนี่ยสมัยก่อนของ หลวงพ่อเดิมเนี่ยครับ ต้องบอกว่าที่ผมเห็นเนี่ย คือเนื้อโลหะเนี่ยมันยังไม่ ที่เขาบอกว่ายังเหมือนตุนไม่ได้ที่นะครับ มันยังหลอมรวมไม่ได้ที่โลหะเห็นไหมครับ ผิวโลหะ บางทียังเป็นก้อนเป็นอะไรอยู่นะครับเนี่ยมันยังเหมือนหลอมละลายไม่เข้ากัน แล้วก็ ถ้าหล่อเสร็จแล้วภาษาช่างเขาบอกว่าตกทรายก็จะมีผิวนะวิธีการพิจารณาง่ายเขาบอกว่า ดูพระเนี่ยจะผิวจะไม่เรียบตึงนะครับเส้นสายลายจีวรเนี่ยคือมีให้เห็นแน่นอนนะครับ มีชัดเจนนะครับ เรื่องของการแกะพิมพ์นะครับ พิมพ์ชัดไม่ชัดนะครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงกับคมลึกนะครับ ถ้าคมลึกนี่ฉีดแน่นอนนะครับ หรือพระปั๊มไป เพราะว่าเป็นการหล่อโบราณนะครับ ต้องบอกว่าหล่อโบราณแล้วก็ ตุนโลหะยังไม่ค่อยดียังไม่เข้าที่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มีการตัดช่อถ้าเราเจอรอยตัดช่ออย่างนี้ก็คือจุดพิจารณาได้นะครับ ตะเข็บข้างเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตะเข็บข้าง นะตะเข็บข้างนะครับ ต้องมีตะเข็บข้างนะครับ เป็นการหล่อเบ้าประกบแล้วก็ตัดช่อนะครับ นี่ ก็ฐานสูงนะครับ ฐานเตี้ยก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ ผมจะโฟกัสนะ จุดพิจารณาครับอย่างที่บอกครับเล่นพระหล่อโบราณนะครับเวลาผมดูผมก็จะดูความ ประติมากรรมในการหล่อแล้วเชิงช่างนะครับวิธีการสร้างนะครับเราจำพิมพ์ไม่ได้นะครับแต่พิมพ์เนี่ยอย่างที่บอกแล้วพระหล่อแล้วก็ มีการหล่อติดไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ในหุ่นเทียนนะครับต้องบอกว่าลักษณะนั้น แต่เราต้องสังเกตกายภาพภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดพิจารณาแล้วผมจะสรุปคร่าวๆนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยไม่แน่นอนนะครับมีแต่คำบอกเล่ามานะครับว่าประมาณ 2-3 พันองค์ประมาณนะครับ มีแต่คำบอกเล่านะครับ จุดหนึ่งนะครับในการพิจารณาเนี่ย องค์นี้นะครับเนี่ยออกประกายทองนะครับผมต้องบอกว่าองค์นี้ออกประกายทองเลยนะเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับเนี่ยออกประกายทองนะครับ เส้นสายนี่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรก็มีเส้นสาย ชัดเจนนะครับว่าริ้วจีวรเนี่ยมีการล่องรอยต่างๆนะครับ ผมลงกล้องนี้ให้ดูนะ เห็นไหมครับเนี่ย มีประกายทองนะครับองค์นี้ นี่เส้นสายลายจีวรไหมครับลึกเข้าซอกแขนนะครับซอกรักแร้ องค์พระนะครับ ลวดลายเหมือนกับพิมพ์ปั๊มเลยนะครับออกวัดหนองโพเลยครับลวดลายลักษณะเดียวกันนะพิมพ์เดียวกันเลยคล้ายกันมากนะครับ แล้วก็เส้นจีวรนะครับรอยขีดแล้วก็รอยร่องกลางนะครับเนี่ย มีความชัดเจนนะครับเนี่ย แม้กระทั่งสังกตินะครับมีรอยแกะชัดเจนนะครับเส้นสาย ผมไม่อยากจะพูดคมนะครับ <laughs> ผมก็บอกว่าชัดเจนแล้วกันเนี่ยไม่ลึกชัดเจนนะครับ ก็ดูนะครับพื้นผิวครับต้องขรุขระนะครับแล้วก็มีหลุมมีบ่อร่องของการตกทรายนะครับที่ช่างเขาบอกว่าตกทรายนะครับผิวจะไม่เรียบตึงนะครับ แต่เราดูโดยรวมแล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ยก็คือองค์พระพิมพ์หลวงพ่อเดิมนะครับที่เราเห็นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยใบโพนะครับ การพิจารณาอย่างที่บอกเมื่อเราดูธรรมชาติได้แล้วเนี่ยทีนี้เราดูวิธีกรรมวิธีการสร้างเนี่ยเราก็จะเข้าใจนะครับ นี้ศีรษะท่านนะครับมีร่องรอยมีหลุมมีบ่อนะครับ รอยตะไบ อันนี้รอยตะไบที่หูนะครับ ร่องรอยใต้หูก็ตะเข็บ ที่บ่าเห็นไหมครับเนี่ย ร่องรอยของการประกบหุ่นเทียนนะครับประกบแม่พิมพ์เนี่ยครับที่แขนนะครับไล่ลงมานะครับ ที่ขาสะโพกแล้วก็ หัวเข่านะครับนี่คือร่องรอยนะครับทีนี้ในส่วนของฐานตรงนี้ครับที่บอกว่าฐานสูงนะครับ ตัวหนังสือก็จะเห็นได้ชัดนะครับ นี่ ก็ยังอ่านเป็นหลวงพ่อเดิมได้นะพิมพ์ชัดๆก็อาจจะติดชัดกว่านี้นะครับ เราก็ดูความเป็นธรรมชาติสนิมนะครับ เขามีบอกว่าบางองค์เนี่ยเอาไปชุบ เขาเรียกอะไร เขาเรียกไปชุบน้ำอะไรดำๆน้ำยา <laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยครับเดี๋ยวผมดูนะ น้ำยาลมดำ เขาบอกไปชุบน้ำยาลมดำด้วยนะครับ นี่ ใต้ฐานนะครับนี่ใต้ฐานส่วนใหญ่แล้วจะมีเส้นแบบนี้เขาบอก ผมว่าเหมือนเส้นไม่ในพิมพ์ก็เส้นแทงตะไบหรือเส้นในพิมพ์เนี่ยนะครับเนี่ย นะ เป็นร่องรอยของในพิมพ์นะครับเนี่ยฐานสูงก็น่าจะเป็นเรื่องของการตั้งใจแกะนะครับเนี่ย ฐานใต้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับฐานสูงแล้วก็มีรอยตะไบด้วยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเก็บ เนื้อโลหะที่เกินนะครับหลังหล่อเสร็จเนี่ยรอยตะไบนะครับใต้หัวเข่า ด้านหลังก็จะสูงอย่างนี้เลยนะครับ หลักการดูพระหล่อนะครับก็ไม่ได้ต่างกับหลวงพ่อเงินนะครับอย่างที่บอกเราดูเนื้อกระแสโลหะหลายวันนะนะครับเพราะว่าเป็นทองผสมก็เนื้อทองเหลืองดีๆนี่เองครับ ทองผสมนะครับก็อาจจะมีสนิมเนี่ย ไล่ไปเลยครับส้มแสดแดงน้ำตาลออกไปยันดำนะครับ เนี่ยอาจจะน้ำยาลมดำก็ได้นะครับเนี่ยอยู่ในตามซอกตามร่องต่างๆนะครับ ผิวพระมีรูพุนนะครับเนี่ย มีรูพุนนะครับ ร่องจีวรสะโพกอันนี้คือลักษณะอย่างเงี้ยผมดูแล้วน่าจะแต่งจากหุ่นเทียนออกมาแล้วนะครับ สังกติเนี่ยมีความมีเหลี่ยมชัดเจนเลยครับเนี่ยมีร่อง นะครับมีเหลี่ยมชัดเจนนะครับ เส้นสายลายจีวรลายพับต่างๆนะครับเนี่ยอันเนี้ย แต่งจากหุ่นเทียนแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้เนี่ยไหล่ซ้ายนะครับแต่งจากหุ่นเทียนแล้วนะครับ ที่ สะโพก ของงานขานี่เหมือนกัน จะเป็นประกายทองนะครับองค์นี้ต้องบอกว่าจะเป็นประกายทองนะดำๆลึกลงไปน่าจะเป็นในเรื่องของน้ำยาลมดำน้ำยาดำอะไรเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ ความลึกของแม่พิมพ์นี่ก็เป็นจุดพิจารณาเหมือนกันเนี่ยครับซอกแขนนะครับ เม็ดเกิน มีประกายตลอดนะครับเนี่ย ผิวไฟ ต่างๆนี่พิมพ์มีตะเข็บแตก นะครับ ร่องรอยการลบตะไบการตะไบต่างๆนะครับ ใบหูนะครับนี่มีร่องรอยการบล็อกแตกนะครับ ใบหน้าท่านจะอย่างนี้นะครับ ผลมะตูมผลไข่ ยาวนะครับ มีใบหูเนี่ย ประกาย ดูกันละเอียดละเอียดเลยนะครับ อันนี้ประกายทองนะครับ ที่สำคัญครับนี่ เมื่อติดช่อแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการตะไบนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ มีการตะไบนะครับ แล้วลายเซ็น ไม่ใช่ลายเซ็นครับ ลายมือครับ ดูลายมือไว้ดีนะครับ จำลายมือ เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ลายมือนะครับ ยันลายมือลักษณะนี้นะครับ ผมสันนิษฐาน นะครับ ว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อน้อยนะครับ เพราะจะคล้ายกันมากนะครับ หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อเดิมนะครับ หรือจะเป็นหลวงพ่อเดิมก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อเดิมจะไม่ค่อยจารนะครับ ตะไบตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วค่อยมาจานนะครับ ขั้นตอนไม่ใช่จานนะมาตะไบนะ ตะไบแล้วก็จาน ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ อ๋อ องค์นี้ไม่มีนะครับ แต่ว่า เห็นก้านฉนวนชัดเจนนะครับ นี่ก้านฉนวนรอยต่อชัดเจนนะครับ องค์นี้ดีกว่า เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ รอยจาน เหมือนกันเลยนะครับ โลหะนี่มีการแตกลาย แตกเกณฑ์แล้วนะ ถ้าลงกล้องอย่างนี้ก็ยังพอเห็นนะครับเนี่ย แตกลายเกณฑ์แล้วนะ ปาเก้แล้วนะ มุ้งลวดแล้วนะครับ แต่มุ้งจะเป็นทางยาว แต่ปาเก้ดีกว่า เพราะว่า ลวดลายของตาพวกนี้อาจจะสลับไปสลับมานะครับ นี่ครับ มีรูตกเม็ดทราย รูพุนต่างๆนะครับนี่ รอยจานนะครับ องค์นี้แก่พายเงิน นะครับ องค์นี้ออกพายเงินนะครับ พิมพ์ทรงเหมือนกันเลย นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราร่วมศึกษาด้วยกันครับ เราร่วมศึกษานะครับ ถ้าสิ่งไหนผิดพลาดไปก็แนะนำติชมมาได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ เก่งอะไรนะครับ ก็พอดูได้นะครับ ก็พอดูได้อ่ะ องค์นี้ครับลืมบอกไป เห็นไหมครับ มีการแต่ง แทงทีหลังนะครับ องค์นี้ไม่ได้แต่ง อันนี้แต่งตั้งแต่หุ่นเทียนแล้วนะครับ ด้านในมีความคมชัดเห็นไหมครับ ใกล้ไปเดี๋ยวผมโฟกัสใหม่ เนี่ยครับ ด้านในนะครับ ลึกชัด มีกระแสโลหะนะครับ ต่างๆนะครับ มีคราบสนิม ออกสนิมแดงน้ำตาลแล้วนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อโลหะนะครับเนี่ยรอยพุนๆนะครับที่เขาเรียกว่าตกทรายอันนี้รอยปาดเห็นไหมเนี่ยการปาดหุ่นเทียนอันนี้ ตั้งแต่แต่งหุ่นเทียนแล้วอันนี้ก็รอยมีคีบเห็นไหมครับตะเข็บนะครับ ครับ หล่อแบบเบ้าประกบนะครับหล่อหุ่นเทียนก่อนนะครับแล้วก็แต่งหุ่นเทียนแล้วก็นำมาติดช่อนะครับติดช่อเสร็จแล้วสำรอกหุ่นเทียนสำรอกหุ่นเทียนแล้วก็ เทน้ำทองนะครับแต่ก็อย่างที่หลายท่านสันนิษฐานนะครับอาจจะตุ๋นน้ำทองไม่ดีนะครับ การสุมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่โลหะไม่ดีนะครับการประสานไม่ค่อยดีครับโลหะก็เลยออกมาไม่ค่อยสวยนะครับจะไม่เรียบตึง จะขรุขระมีรูพุนเยอะนะครับ ร่องรอยต่างๆนะครับ ก็ยังดูให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับถ้าไหลไม่ติดไม่ชัดนี่ ช่างก็จะตะไบแทงตะไบอย่างนี้นะครับ ฐานด้านล่างครับ นี่ครับ สันนิษฐานว่าจะมีเส้นนะเนี่ยเส้นวิ่งทางแนวนอนเนี่ยเกิดจากในบล็อกเลยนะครับ เส้นนิฐานนะเนี่ยเกิดจากในบล็อกเลยนะครับ ด้านหลังเต็มนะครับ ด้านหลังจะเต็ม เนื้อทองผสมนะครับนี่เนื้อทองแล้วก็สนิมขึ้นปกคลุมตะเข็บนะครับ ดูหลายๆอย่างนะครับดูธรรมชาติดูพิจารณาหลายอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับ เล่นพระหล่อโบราณนะครับต้องรู้วิธีกรรมวิธีการสร้างนะครับ ซอกแขนลึกนะครับ ร่องรอยต่างๆนะครับเนี่ยซอกแขนลึกนะครับรูพุน ผิวจะไม่เรียบตึงนะครับโลหะ ซอกแขนนะครับ รอยตะไบร่องรอยตะไบ เพลินๆครับ มีเส้นคอนะครับ เส้นคอนะครับ ความชัดเจนนะครับ จานเหล็กรอยจานนะครับ รอยจานนี่ผมก็ถือว่าให้ความสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวอักขระต้องครบครับเห็นไหมครับพุทธซ้อนพุทธอ้อมโลกอะไรเนี่ยครับ นะครับ จำให้ดีนะครับ มีรอยของการแตกเกณฑ์โลหะนะครับตามมุ้ง ทั้งหลายปาเก้ผมนะครับเนี่ย มีนะครับเพราะว่าเป็นพระหล่อนะครับพระหล่อต้องมีอยู่แล้วนะครับเนี่ย ลายขวางไว้ครับลายทางนอนเนี่ย นะครับเกิดจากแม่พิมพ์แน่นอนนะครับ ก็ดูธรรมชาติหลายๆอย่างครับ ซอกลึกเหมือนกันเลยครับเนี่ย ด้านนี้เหมือนกัน ซอกแขนเนี่ยครับ ประกายทองอันนี้ ซอกแขนลึก นะครับเหมือนกัน เนี่ยซอกแขนลึกๆนะครับ มีความชัดเจนมีมิติ ต้องบอกว่ามีมิตินะครับมีมิติ เนี่ยอาจจะมีเม็ดแร่เม็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่หลวงพ่อเดิม แม่เหล็กดูดไม่ติดนะผมลองดูแล้วนะครับไม่เหมือนหลวงพ่อเงินแสดงว่าพระหล่อหลวงพ่อเงินนี่แม่เหล็กดูดติด ใส่เหล็กน้ำพีแน่นอนนะครับใบหน้าเรียวรูปไข่ครับ โลหะ อันนี้ไม่มีประกายนะครับแต่ดำๆนี่สัญญาแน่นอนครับน้ำยาลมดำอะไรนะครับที่ชุบน้ำยานะฮะ เนี่ย ดูความเป็นธรรมชาติครับสนิม ร่องรอยตะเข็บนะครับการต่ออันนี้องค์ดำเลยนะครับไม่มีประกายเนี่ย การตุ๋นโลหะไม่ดีเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อโลหะจะเป็นเม็ดๆก้อนๆเหมือนหลอมไม่เข้ากันครับ ท่านลองดูก็ได้ครับเนี่ยถ้าท่านเคยหล่อโลหะนะครับ นี่ศึกษาโลหะวิทยาดูได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยไม่เข้ากัน ลองอย่างนี้ก็ได้ครับดินน้ำมันเนี่ยดินน้ำมันท่านเอาเก็บเล็กก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วมาปั้นกดรวมกันคุณแยกสีไว้เลยนะครับแต่ถ้าคุณคึงไม่ดีเนี่ยนึกออกไหมคึง เร็วแล้วก็คิดว่าติดเป็นแท่งแล้วคุณมาแกะคุณมาส่องดูดีๆแกะทีครับ เนื้อดินน้ำมันยังไม่ติดกันเลยลักษณะเหมือนกันครับเนี่ยถ้าตุ๋น ระยะเวลาไม่ได้นะครับความร้อนไม่ได้ อันนี้เราเห็น นี่เลยนะพอดีผมนี่ อันนี้ดินแน่นอนนะครับเนี่ยดินขี้งัวดินคาบเบ้าเนี่ยติดอยู่ในร่องแตกเนี่ยซอกไหลเนี่ยไม่หลุดแน่นะครับเพราะอยู่ในจุดที่ลึกในหลุมนะครับเนี่ย จุดนี้ก็ถือว่าเป็นการ สังเกตได้นะครับเหมือนดูพระสมเด็จเหมือนกันในหลุมลึกมีมวลสารอยู่อย่างนี้นะครับ มันทำเก๊ไม่ได้ครับลักษณะแบบนี้นะครับ แขนไม่มีการแทงตะไบใหม่นะครับก็ถือว่าแต่งจากหุ่นเทียนแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมขยับนิดนึงอาจจะใกล้เป็น <coughs> ตัวดีครับ ดูกันเยอะๆเลยนะครับดูกันจัดๆเลยมีเวลาอยู่นะครับ เนี่ย คราบสนิมนะครับ คราบเขม่าขี้เบ้าคราบดำๆขี้ดินอะไรต่างๆร่องลึกเนี่ย นะครับเนื้อทองเหลืองรูพุนนะครับ เนี่ยกระแสโลหะรอยตะไบ เห็นไหมครับสนิมก็ กระแสโลหะเป็น ตรงดำๆก็ดำเหมือนกันเนี่ยเนื้อโลหะชนิดเดียวกันกับร่องลึกๆก็อยู่ข้างบนเนี่ย เราดูอย่างนี้นะครับดูความเป็นธรรมชาตินะครับไม่ใช่พึ่งตะไบอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ย องค์นี้ไม่ได้แต่งเลยนะครับเนี่ยคือน่าจะแต่งจากหุ่นเทียนแล้วนะครับ เม็ดเกิน นะครับ การหดเหี่ยวของเนื้อโลหะ เนี่ย ดูเส้นสายครับถือว่ายังมีความชัดเจนนะลึกชัดเลยนะไม่ต้องคมบอกลึกชัดเลยเนี่ย ครับ เนี่ยเนื้อโลหะตุ๋นไม่เข้าที่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ทดลองดูได้ครับกับดินน้ำมันท่านลองทำดูก็ได้นะครับปั้นดินน้ำมันนะครับ แล้วคุณก็เอาเศษเล็กเศษนู้นเศษนี้ให้แยกสีไว้นะครับแล้วคุณก็เอามาขยำรวมกัน คุณคลึงให้เข้ากันนะครับถ้าคลึงเร็วนะครับสมมติว่าคุณปั้นเป็นแท่งกลมแล้วเนี่ย แล้วคุณมาลองดูเนื้อว่ามันเข้ากลืนด้วย กันหรือยัง ก็ไม่ได้นึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณไปตั้งไฟแล้วหลอมรวมกันมันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เนี่ยนะครับ ร่องรอยธรรมชาตินะครับสิ่งพวกนี้นะครับปลอมแปลงไม่ได้นะครับ ปลอมธรรมชาติปลอมยากครับ ต้องย้อนเวลากลับไป <laughs> นะ พระเก่านะครับมันเก่าถ้าเขาจะทำเก่าก็เก่าได้ที่ผิวอย่างเดียวนะครับผิวอย่างเดียว เนื้อก็ยังใหม่อันนี้เนื้อมันเก่าครับเนื้อโลหะมันซีดมันด้านไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่าอะไรโลหะหมดยาง นะครับ ร่องรอยการสร้างเนี่ยการตะไบนะครับสนิมมันกินลงลึกร่อง ต่างๆรอยยุบย่นเนี่ยครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับพวกนี้ สิ่งพวกนี้นะครับ ก็ให้ดูถึง3องค์เลยทีเดียวนะครับถือว่าจุใจที่แรกจะทำ3คลิป <laughs> ก็ ลักษณะเดียวกันนะครับผมก็รวบๆไปผมมีอะไรที่จะเยอะเลยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยผมจะมีไปสัมภาษณ์สดนะครับ อาจารย์ธวัฒน์เข็มคุดนะครับ ผมจะไปสัมภาษณ์สดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับ เห็นว่าดีมีสาระมีประโยชน์นะครับในการศึกษานะครับ ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับ Hirun Amulet นะครับผม ขอทุกท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ปลอดภัยจากโรคโควิดกันนะครับ ขอให้ร่ำให้รวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง สาธุครับ สวัสดีครับ